ปัญหาใหญ่และทุกคน
เราเช่ารถแล้วไม่รู้ว่ารถเราคือคันไหน
เออ
ไม่รู้ทะเบียน
ที่สำคัญกว่าไม่รู้ชั้นจอดอีก
แล้วไม่รู้ด้วย จอด ไม่รู้ที่จอด
ไม่มีใครจำเลย
เริ่มที่ G เลยไหมอ่ะ เริ่มที่ G ก่อน
เราต้องไปไล่ตั้งแต่ชั้น G ก่อน แล้วตอนเนี้ย
นี่เป็นอะไรอ่ะหนึ่งดี
เราอยู่ที่เซ็นทรัล
เชียงราย
เชียงราย
รู้อย่างเดียวแค่รุ่นรถกับสีรถ คือ Honda City สีดำ
เฮ้ยเขา
ซิตี้เป็นล้าน
แนว mass เกิน
ชิบหายแล้ว
กุญแจไม่แปะทะเบียนไว้เลยเหรอ
ไม่มี มันไม่มีอยู่แล้ว
เศร้าอ่ะ G มาละ
หาเดินตามหา
นี่ชั้นนี้ Family ไงจำได้ไหม
ไม่ได้
นี่ไงที่ทางเดินเข้าห้างที่มันแบบแยกๆป่ะ
จำได้แค่หันมาฝั่งนี้ แล้วคือ Honda City ที่ในเนี้ย เยอะมาก
อยู่กลางๆ อยู่กลางๆ
ตอนหลังก็หัดเช่าพอร์เช่เช่าพอร์ชอะไรอย่างงี้เนาะมันจะได้หาง่าย
นี่นี่เอาหน้าเข้า นี่ นี่หน้าเข้า
ไม่ใช่
ขอไข่จอจาน
เขาไม่ได้ลงมาด้วยซ้ำตอนจอดอ่ะ
ๆเออมันขึ้นไปมันขึ้นไปชั้นหนึ่ง
อ่าขึ้นไป
ขึ้นไปแล้วตรงนี้เลยเนี่ยขึ้นไปแล้วตรงนี้เลย
อ่าขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ไปไหนกัน
นี่ไง
นี่ไง
เจอพอดีเลย
นี่ไงกระพริบอยู่ข้างบน
ไหน โอเค แม่งเหมือนกันน่ะ
อ๋อรู้แล้วนี่ไง
โอเค